รายการ Morning Entertain เรามีนัดกันทุกวันเลย
อยากรู้มาก
ดีครับ ก็ต้องรอติดตามชมครับ
ได้ฟินแน่นอน
ชาวแฟชั่นกูรูนะคะ
Hollywood News วันนี้นะครับผม
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
TVPOOL Live
ช่วง Star News สนับสนุนโดย Vios Have It All โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลเวิลด์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราสลิมเอ็กซ์จากปานะโอสถ เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2556 ที่ผ่านมา โบชมพูสีทองถวม วัย 28 ปี นักร้องสาวลูกทุ่งชื่อดังจากวงบูเบอรี่ พร้อมกับเพื่อนสมาชิกในวง ได้ร่วมกันแถลงข่าวกรณีโบออกจากวงบูเบอรี่ เนื่องจากสาวโบตั้งท้อง 4 เดือน และจะไปสร้างครอบครัวกับสามีนักธุรกิจชาวออสเตรเลียที่มีชื่อว่าเดเร็ก วิลเลียม อายุ 36 ปี ทั้งนี้ทางผู้ใหญ่ยังรับทราบในการคบหาดูใจกับแฟนคนนี้มาโดยตลอด หลังจากคบหาดูใจกันมา 1 ปีเต็ม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
TVPOOL Live ค่ะ พี่แจ๊คค่ะ ตอนนี้เนี่ยนะคะนางเอกซุปตาหลายคนเตรียมตัวเป็นว่าที่คุณแม่กันแล้วค่ะ
แหมก็ดีใจด้วยนะคะ ก็เป็นไปตาม step ชีวิตค่ะ เรามีชื่อเสียงโด่งดังมีแฟนแล้วก็ต้องแต่งงานเป็นปกติ แต่สำหรับพี่แจ๊กกะรีนก็โสดค่ะ ชิลๆสวยๆค่ะ
พี่แจ๊คโสดแบบนี้เนี่ยเพื่อที่จะไปหาข่าวให้พวกเราอัปเดตกันหรือเปล่า
เปล่าเพื่อไปตามหาดาราผู้ชายไม่ใช่เพื่อไปตามหาข่าวแซ่บๆมาฝากแฟนๆเนี่ยแหละค่ะ ไม่เชื่อใช่ไหมคะ ต้องไปดูค่ะกับช่วง
Star News
ปกทีวีพูลใหม่ กิฟซี่ดีดา birthday วันนี้ ลุ้นเซอร์ไพรส์แง้ม love scene หนังน้ำมันพราย 3D ร้อนฉ่า
อย่างภาพยนตร์จะมีเรื่อยๆ อย่างปีนี้จะเห็นเยอะหน่อย โดยส่วนตัวกิฟเป็นคนชอบเล่นหนังมากเลยนะ กิฟอยากจะเป็นนักแสดงภาพยนตร์ที่เล่นได้หลากหลาย อยากให้เห็น character พลิกๆไปเลย อย่างเรื่องนี้ออกมาแนวเซ็กซี่ ถ้าย้อนกลับไปดูดีๆ หนังกิฟจะเป็นแนว art บ้าง แนวน่ารัก แนวผี แนวอะไรมันก็จะมีต่างๆกันไปอะค่ะ
ฟากปอยโต้เสี่ยเลี้ยง ยันมีแฟนคุยมาแล้ว 8 เดือน
ทำไมต้องเป็นเสี่ยเลี้ยงด้วยอ่ะ เป็นเหมือนคนในบริษัทนะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนกันก็ยังไม่มีแฟนนะ แต่ก็คุยคุยอยู่เฉย แปลว่ายิ่งแบบคนรู้อะค่ะ ก็ยิ่งกดดันทั้งสองฝ่าย การที่เราคุยกันเนี่ยมันก็ยังไม่ซีเรียสถ้าสมมติว่ามันเกิดเปลี่ยนมาเป็นแค่คนรู้จักธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเสียหายได้อะค่ะ
ตบท้ายแอนรับเป็นกาวใจให้อ้ำนัดคืนดีค่ะ
มีนิดๆหน่อยๆทั่วไปตามภาษาผู้หญิง girl talk แอนไม่ขอพูดถึงดีกว่าแอนถือว่ามันไม่ใช่เรื่องของแอนนะเนาะแล้วก็มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาในรายละเอียดแอนไม่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์ก็ให้นัดกับอ้ำตอบดีกว่า มันเป็นข่าวใหญ่กระแสข่าวมันจะทำให้ดูเหมือนเยอะแยะ แต่ว่าจริง ๆ มันไม่ได้สาหัสขนาดนั้นนะคะ
หญิงออมจุ๋ยรวมตัวเปิดตัวละครเทิดพระเกียรติ จุ๋ยบอกน้ำไม่หึงคู่จิ้นพุทธรูปหวานถี่ยิบ
เพราะว่าต้องเล่นกับพุทธไง ภาพในอินสตาแกรมบางอันมันก็จะเป็นภาพที่อยู่ในละครถ่ายแล้วก็ให้แฟนๆ ซึ่งเป็นเหมือนเป็นแฟนคลับคู่ แต่จุ๋ยก็ถ่ายกับทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะเขาจะง้องแงงเรื่องเวลามากกว่าค่ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่แบบนักแสดงอะไรเงี้ยคือเขาเข้าใจพี่หนามเขาก็แบบเหมือนรู้จักคนมากขึ้นเขาก็เข้าใจว่ามันเป็นการทำงาน
ฟากอ๋อมโดนจับตาคู่หญิงรัฐาหวานรอบ3
ผมว่าไม่ต้องกลัวหรอกครับ จับตามองอยู่แล้ว <laughs> เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วอาจจะเป็นกระแสกับจุ๋ยหรือว่ากับหญิงก็อาจจะเป็นไปได้ครับ แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นละครสั้นนะมันไม่ได้แบบต้องอยู่กันเป็นเดือนๆขนาดนั้นนะครับ ผมว่า <laughs> ไม่หรอกมั้งผมว่าตอนนั้นที่มีข่าวมาก็ไม่ได้มีอะไรเห็นไหมเวลาผ่านไปนานแล้วก็มันเหมือนเดิมปกติครับ
ตบท้ายนุ่น birthday สามีตอดหวานแหวว ยันไม่ plan ปั๊มลูกค่ะ
ก็เป็นรูปจริง ๆ ที่ผู้ใหญ่ขอค่ะ ผู้ใหญ่อยู่เยอะ เขาก็แบบเขินก็เลยแกล้งเขาอะไรเงี้ยลง IG ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ค่อยได้ให้ของขวัญวันเกิดกันสักเท่าไหร่นะคะ ก็มองว่าทุกวันที่เราเป็นกันอยู่ความสัมพันธ์เราก็แบบมีความสุขอยู่แล้ว อะไรคะ
มีลูกอะไรอย่างนี้
ไม่
เจมมาฟาดพรีเซนเตอร์ต่อ โตหายหน้าถ่ายค่าบดินอยู่
ปกติก็ถ่ายละครครับก็อยู่ในต่างจังหวัดช่วงนี้ก็เรียนกับถ่ายละครซะส่วนใหญ่ครับนานๆก็จะได้เห็นทีครับผมช่วงนี้ก็ถ่ายทำก็ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะครับแต่ว่าก็เหลืออีกนิดนึงจะได้ดูเมื่อไหร่ก็ต้องให้ทางช่องเป็นคนบอกอีกทีครับเขาก็จะถามว่ารอละครนะอะไรอย่างงี้ช่วงนี้ถ่ายเขาก็จะเห็นตามข่าวว่าเราเข้าป่าเราขี่ช้างไปอะไรอย่างงี้เขาก็จะเห็นอยู่ครับผมก็เลยเขาก็ยังจำได้ก็ดีใจที่คนเขายังจำได้
ฟากเดียนาบอกแล้วแต่ผู้ใหญ่กรณีโดนถอดละคร2เรื่อง
จริงๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะเดียก็ยังไงก็ได้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเขาเห็นว่าอะไรที่แบบเหมาะสมกับเราก็ยินดีเล่นอยู่แล้วค่ะ ไม่ได้เสียใจอะไรนะคะ ก็คิดว่าเดี๋ยวโอกาสก็คงมีเข้ามาเรื่อยๆค่ะเดียก็ไม่ได้ทราบอะไรอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าให้เดียเล่นเรื่องอะไรเดียก็ต้องเล่นอยู่แล้วเดียเป็นเด็กใหม่มีสิทธิ์เลือกอยู่แล้วค่ะ
ตบท้ายลิเดียเผยแล้ว เชิญแขกพันคน เพื่อนเจ้าสาวเป็นคนในวงการค่ะ
ที่บ้านเดียเป็นคนจีนนะคะเขาก็จะมี detail ในเรื่องของงานหมั้นเนี่ยเยอะมาก ก็จะต้องดูเรื่องพิธีให้มันถูกต้องธีมงานแต่งก็ยังไม่รู้ว่าแบบจะเป็นสีอะไร น่าจะประมาณ 800 ถึง 1,000มั้งคะเพื่อนเจ้าสาวล่ะคะก็มีคุยกันอยู่ก็แบบช่วยกันเตรียมงาน เอาแต่คนสนิทสนิทอะค่ะคงไม่ได้แบบเยอะมาก
เจี๊ยบไปเชียร์บอยพีทเมเกอร์เปิดอัลบั้มใหม่ประกาศอยากแต่งเต็มที่
คิดว่าปลายปีนี้คงจะได้รู้คร่าวๆว่าปีหน้าเราจะแต่งกันเดือนไหนครอบครัวก็คงอยากให้แต่งได้แล้วแหละครับเพราะว่านานแล้ว8 ปีแล้วมันถึงเวลาสมควรละที่ควรจะให้เกียรติผู้ใหญ่ได้แล้ว เราไม่ได้ซีเรียสเรื่องการมีลูกหรือไม่มีอยู่ที่ว่าเราแต่งงานกันแล้วเราจะไปในทิศทางไหนมากกว่าในการใช้ชีวิต ถ้าว่ามันจะมีมันก็มีแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
ฟากเต๋าคชาไม่หวั่นแถลงคอนเสิร์ตใหญ่ชน D2B โครมใหญ่
เต๋าคชา Let's Fight หรือจะไฟคอนเสิร์ตครับ เป็นคอนเซปต์ที่แบบไฟกัน เราจะมาประลองกันร้องเต้นหรืออะไรอีกหลาย ๆ อย่างแน่นอน
รับรองว่าสนุกมันแล้วก็มีความสุขกลับบ้านแน่นอน
D2B พี่แดนบีมก็จะมีคอนเสิร์ตวันเดียวกันเลย
คนละเวลาเนาะดูเราเสร็จปั๊บไปดูอีกคอนเสิร์ตหนึ่งทันแน่นอน สบายครับ
ตบท้ายนัททิวหายไปเกาหลี 3 เดือน ซุ่มทำเพลงอินเตอร์ต่อค่ะ
ประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะครับ ไปที่เกาหลีมาไปฝึกไป training ครับผมเรียนร้องเรียนเต้นเพราะว่าเดี๋ยวปลายปีนี้เนี่ยผมมี plan จะทำเป็นมินิอัลบั้มครับมีซิงเกิลเพลงเป็นภาษาเกาหลีเลย และเดี๋ยวต้องกลับไปอีกประมาณ 3 เดือนกว่าๆถึงจะออกเพลงครับก็หายกันไปแฟนๆก็จะทวิตมาหาตลอดว่าแบบทำอะไรอยู่เป็นไงบ้างสบายดีไหม
เช้านี้ชอนกายฝ้ายนำทีมเปิดตัวนางบาปฝ้ายได้รับรางวัลปลอบใจเป็นนางร้ายเรื่องแรกโตเกาเหลาแอลลี่
ก็ตื่นเต้นค่ะ เป็นการรับบทร้ายเรื่องแรกเลย
คนจะมองว่าละครเรื่องนี้เป็นเหมือนแบบการปลอบใจของเรา
ผู้ใหญ่อุตส่าห์ให้โอกาสเรามาเราก็ต้องทำให้เต็มที่ค่ะ ลองมาเป็นนางร้ายก่อน เพราะว่าอาจจะด้วยกระแสข่าวต่างๆ นานาอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ด้วยบุคลิกก็น่าจะไปทางร้ายดีกว่า
ส่วนหยาดป่วยหนักฝนตกใส่แต่ใจสู้
จริงๆไม่ได้ป่วยอะไรมากแต่ว่าฝนตกหนักอะไปไหนก็เปียกตลอดด้วยงานบางทีไปถ่ายแบบฝนตกก็ถ่ายตากฝนด้วย ก็เลยไม่หายสักทีต้องดูแลตัวเองอยู่แล้ว เป็นภูมิแพ้เราก็ต้องแบบมีการดูแลของเราที่แบบดูแลประจำแต่ว่าช่วงนี้มันก็จะดูแลยากหน่อยอีก 2-3 วันถ่ายละครก็น่าจะหายแล้วแหละ
ตบท้ายพี่ติ๊กบุกสีลม เกรงใจหมากหล่อไม่เท่า ไม่รู้แย่งพรีเซนเตอร์ค่ะ
ผมหล่อเท่าหมากเลยเหรอ ผมว่าไม่นะครับไม่น่าจะนะครับมันเหมือนกับคอนเซปต์ใครคอนเซปต์มันคือเนื่องจากว่าผมว่าด้วยธีมด้วยคอนเซปต์ของผมมาในแนวของครอบครัวพอเวลาเป็นครอบครัวเนี่ยครับพอเล็งดูแล้วเนี่ยครับก็มีอยู่ไม่กี่คนครับอันนั้นเขายังเป็นสไตล์วัยรุ่นคนละกลุ่มเป้าหมายใช่ครับจะบอกความจริงว่าพี่เพิ่งรู้จากน้องเนี่ยครับ
ช่วงหน้าห้ามพลาด บอยปัดเป็นมือที่ 3 ทำมิวเลิกแฟน ติดตามได้ในช่วง Talk of the Town ค่ะ
TVPOOL Live. TVPOOL Live.
ช่วง Talk of the Town สนับสนุนโดยสบู่แจมสูตรน้ำนมข้าว ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง Every day for everyone ให้ทุกวันเป็นวันของคุณ
ห้ามพลาดคุณอาจเป็นเศรษฐีคนต่อไป สายด่วนเศรษฐีโทร 1900 1900 51
เอ๊ยยังไงใครนะ มองทำไมอยากรู้ละสิป้ายจัดไปเลย
ถ้าเกิดคำถามก็ต้องมีคำตอบนะคะ มาร่วมกันค้นคว้าหาคำตอบกันได้นะคะ ในช่วงนี้ค่ะกับช่วง Talk of the Town
จู่ๆก็โดนโยงเข้าไปเกี่ยวข้องเป็นมือที่ 3 จนได้สำหรับพระเอกหนุ่มสุดเกรียนบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์เพราะว่าล่าสุดมีข่าวแววว่าหนุ่มบอยเป็นเหตุทำให้ความรักของนางเอกสาวหน้าหวานมิวนิษฐาจิรยั่งยืนกับแฟนหนุ่มนอกวงการต้องสั่นคลอน
มิวนิษฐาเหรอครับเขาเลิกกับแฟนเขาแล้วเหรอครับไม่รู้เหมือนกันไม่เคยไปไหนมาไหนด้วยกันไม่มีเบอร์โทรกันก็คงไม่ใช่มือที่สาม
อ๋อเมื่อกี้พี่บอยเล่าเหมือนกันเพิ่งรู้จักพี่บอยเมื่อกี้ค่ะงงมากที่สุด <laughs> อุ้ยไม่ได้เจอเลยค่ะเจอครั้งล่าสุดก็คือที่มาถ่ายเรื่องนี้ค่ะตอนรวมทุกคน
ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดามากเลยค่ะคนนั้นก็ต้องออกมาตอบมาเคลียร์มองให้มันเป็นการทำงานเพราะว่ามันไม่จำเป็นว่าคนที่ทำงานด้วยกันแล้วจะต้องเป็นมือที่สามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งงครับนี่ผมเพิ่งได้ยินตอนนี้เลยเจอกันแค่วันสองวันเองครับเหมือนกับรวมฉากใหญ่ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นเลยครับไม่ได้มีอะไรเลย
พี่บอยปกรณ์เนี่ยครับ จะมาสนิทกับน้องมิวอะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมีเรื่องกับผมครับ
มิวเพิ่งรู้เมื่อเช้าเหมือนกันค่ะอ๋อไม่หรอกค่ะเขารู้อยู่แล้วล่ะค่ะว่ามันก็คือแบบเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ย
กับมิวนิษฐานี่ก็รู้จักกันหมายถึงว่าเป็นเพื่อนร่วมงานในช่องอะครับ
งานนี้สาวมิวเลยขอชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดพร้อมสยบข่าวลือด้วยการยืนยันว่าความสัมพันธ์กับหวานใจหนุ่มยัง happy ดีอยู่ละค่ะ
ก็ไม่นะคะก็ยังมีแบบว่าคุยคุยอยู่ค่ะไม่ได้ห่างอะไร
ไม่เป็นไรครับคือถ้าเกิดว่าไม่ใช่ก็บอกว่าไม่ใช่แค่นั้นเองความจริงแล้วเหมือนกับค่อนข้างไม่มีมูลเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่ได้สนิทกันอะไรขนาดนั้น
ก็ยังดีอยู่ค่ะ happy อยู่ก็มีบ้างนะคะอย่างแบบว่าทำงานเสร็จเร็วก็มีได้เจอบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางทีข่าวก็เป็นข่าวครับเราก็ต้องแยกแยะมีวิจารณญาณด้วยครับฟังหูไว้หูครับผมว่าเดี๋ยวนี้คนเขาดูข่าวเขารู้อยู่แล้วครับว่าอะไรเป็นอะไร
คงไม่ได้คลิกกันหรอกค่ะคู่นี้บอยเขาเป็นคนนิสัยดีก็เป็นคนที่ nice หรือว่าทำดีกับคนทุกๆคนนะคะเป็นพระเอกตัวจริง เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่เป็นมือที่3ของมิวกับแฟนเขานอกวงการเนี่ยไม่จริงแน่นอนค่ะ
แหมตั้งแต่หนุ่มบอยโสดเขาหน่อยก็ตกเป็นข่าวมือที่3วันเว้นวันกันเลยทีเดียวแต่งานนี้ก็คงทำเอาขาเมาทั้งหลายถึงกับเงิบหน้าหงายกันเลยแหละค่ะเพราะว่าสาวมิวกับแฟนเขายัง happy กันดีอยู่เข้าใจตรงกันนะจ๊ะ
พี่แจ๊คอยู่ไหนคะ
อยู่นี่
โอ้โห
ก็ตากล้องบอกว่าให้เอาลูกโป่งปิดหน้าสวยกว่าอีกนะคะเปิดแป๊บเดียวก็หมดเวลาของเราสองคนอีกแล้วละค่ะน้องป้าย
ค่ะใช่แล้วนะคะก่อนจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราค่ะอย่างยาน้ำสมุนไพรตาหมอเสงนะคะรวมไปถึงความหอมที่มาพร้อมเสมอกับน้ำหอมเซ็กซี่มีใบอ้ำและพิจิดอใบชมค่ะขนาดพกพาราคา49 บาทและผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตาสลิมเอ็กซ์จากปานะโอสถค่ะ
และที่ขาดไม่ได้นะคะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเซลฟินปานาโอสถสบู่แจมสปาขัดผิวนิริโกะ ก๊อกน้ำและสายฉีดชำระฮอยทนถูกดีค่ะ แล้ววันนี้ที่ดีไปกว่านั้นก็คือเราหมดเวลาแล้ว
โอ้โหไม่อยากจากคุณผู้ชมไปเลยนะคะเนี่ย
ป้ายจะอยู่ไหนอ้าวเอาเรื่อง
อันนี้นี่ไปเลือกมุมจบดีกว่า
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการ TVPOOL Live ของเราได้ทุกวันเวลานี้เวลาเดียวเวลาเดิมเลยค่ะ
20:10 นเป็นต้นไปค่ะ
ทางช่องไทยทีวีดูดีๆ กดเลข7ให้เดฟค่ะ วันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
TVPOOL Live.